ความสุขก็บ่าครับ มีแล้วมีแล้วถามทำไมเลยครับถามทำไม
คะดูการเลือกโหวตนายกวันนี้เป็นไงบรรยากาศ
อะไร
แต่ภาพ
อะไรอะไรถามอะไรถามอะไรถามอะไร
ไม่ถาม
ถามอะไรก็ไม่ได้ยินเลย
เปิดกระจก
ถามอะไรถามอะไรถามอะไร
อยากพูดอะไรไหมคะ
ฮะ
คุณอิงนะคะเป็น
โอ้ยถามอะไรวะ
วันนี้เป็นไง
อะไร
บรรยากาศค่ะบรรยากาศตั้งแต่ภาพ
อะไรอะไรถามอะไรถามอะไรถามอะไร
ไม่ถาม
ถามอะไรก็ไม่ได้ยินเลยยังถามอีก
การเลือกโหวตนายกวันนี้เป็นไง
อะไร
บรรยากาศค่ะบรรยากาศตั้งแต่ภาพ
อะไรอะไรถามอะไรถามอะไรถามอะไร
ไม่ถาม มาดูการเลือกโหวต
ถามอะไร ถามอะไรก็ไม่ได้ยินเลยยังถามอีก
การเลือกโหวตนายกวันนี้เป็นไง
อะไร
บรรยากาศบรรยากาศตั้งแต่ภาพ
อะไรอะไร